จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ครับลานดูดาว จุดแวะพักนะฮะลานดูดาว เป็นบ้านพักแล้วก็จุดกางเต็นท์ด้วยครับ มีลานกางเต็นท์ให้ กาแฟสดดอยภูคา ผลิตภัณฑ์โอท็อป ผลิตภัณฑ์ชุมชนฮะ ร้านกาแฟครับ
ข้างในได้เลยนะคะที่ด้วยกันได้นะคะ
ที่นี่มีที่พักด้วยป่ะฮะ
คะที่ที่นี่มีในอุทยานนะคะไปอีกประมาณห้ากิโลเมตร
มีที่พักด้วยใช่ไหม ไปทางโน้นเหรอ
ไปลงข้างล่างเลยค่ะพี่ผ่านมายังคะ
อ๋อผ่านมาแล้ว
จ้ะตรงนั้นนะคือเข้าใช่ด้านในบ้านพัก
อ๋อต้องพักที่นั่นแต่ที่นี่มีลานกางเต็นท์
ใช่ตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์อย่างเดียว
กางตรงไหนฮะนะ
ด้านด้านหลังเลยจ้ะ
ด้านหลังนะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวผมเดินลงไปดู
ลองลองไปดูก่อนค่ะ
ครับครับ
จ้า
อ๋อไม่มีบ้านพักนะครับ มีแต่ลานกางเต็นท์ ห้องน้ำ นี่มั้ง กลางตรงนี้ สถานที่ลานกางเต็นท์ เพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อน สัมผัสธรรมชาติในมุมสงบ หากท่านต้องการจะมาแลกเปลี่ยนสถานที่กินเหล้าร้องเพลงเสียงดัง อันเป็นการทำลายบรรยากาศบุคคลหมู่มาก รบกวนท่านออกไปเที่ยวนอกอุทยาน ที่สามารถรองรับกิจกรรมดังกล่าวได้ โอ้หมอกมาเต็มเลยฮะ มันมองอะไรไม่เห็น แล้วมาพักมันจะเห็นอะไรล่ะเนี่ย หมอกเต็มเกิน
เหรอเหรอเหรอ คุณสามี คุณสามีดูแล้วมาเหม่งนี่เหรอ
ไปข้างหลังนั่นแหละเออแล้วคุณก็หันมานิดหน่อยเอ้ยน่ารักจังเลย
นี่เป็นไง โอ้น่ารักดีโอ
แหมถ้าหมอกไม่เต็มขนาดนี้คงจะสวยนะครับ
้ ไอ้ที่ถ่ายเดียวหรือถ่ายกัน
แต่เดียวก่อน
ถ่ายเดียวถ่ายเดียว
จะได้มีหลักฐานส่งให้พี่ศรีหน่อย
ว่า
ว่ามาจริงนะเว้ย
ว่ามาจริงนะเว้ยเฮ้ย
อืม
ว่ามาจริงนะเว้ย
ไม่มา
เอ้ยถ่ายกับต้นหมากสวย ต้นหมากสวยกว่าป้าเฮ้ย
ตรงนี้พอเห็นวิวบ้าง
ให้เห็นต้นหมาก
แต่หมอกก็ลอยมาปิดอยู่เรื่อยๆ
เออเออ
แสดงว่าหมอกมันเพิ่งมาครับ ช่วงเช้าน่าจะสวย เมื่อกี้ยังไม่มีหมอกตรงนี้ ตอนนี้ไหลเข้ามาข้างในแล้วครับ ใช่ฮะตอนเช้าเขาดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นตรงจุดชมวิวได้ แต่ณตอนนี้ เกือบเกือบเที่ยงแล้วฮะ หมอกมันลอยเข้ามา บริเวณภายในมืดไปหมดแล้วฮะ
เฮ้ยมี Wi-Fi ด้วย มีวิฟิด้วย วิฟิ มี Wi-Fi เอ ไอ เอส ด้วยอ่ะ อ่าเขารับออเดอร์แล้วนะของอัด ใช่ มี Wi-Fi ด้วยเนี่ย
นี่ต้องให้เห็นต้นนี้